คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงครับอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 50 ปีและสตรีมีครรภ์ควรขี่จักรยานเปิดไฟใส่หมวกกันน็อกในการรับชมโอเคครับสวัสดีพี่น้องประชาชนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้วนนี่มาขับอยู่นี่กี่วันแล้ว
4 วันแล้ว5 วัน
มา 4-5 วันแล้วนึกว่ายังอยู่บ้านเลย
4-5 วันแล้ว
ภายในเขาไหม สีเขียวครับ แม่ ได้ขับฟูโซ่ครับแรงไหมคันนี้ แรงนอนนี่เลยบ่
ตอนนี้
ไม่โคย้ายกลับบ้านไหม
ไม่คนยอนนี่ไม่นอนบ้าน
อ๋อไม่โคจอดนี่
จะหลังบ้านเลย
แล้วเองไปนอนไหน
บ้านเพื่อน
อ๋อหกล้อก็แยกย้าย
พวกเราก็ไปนอนบ้านเพื่อน
อ๋อหกล้อก็ไปนอนบ้านเสียอันเหมือนกัน จอดนอนบ้านเสียอันทั้งหมดเลยบ่ นึกว่าพากันนอนบ่เลย งานเยอะไหม
ไป ไหน
งานเยอะไหมอยู่เนี่ย
เรื่อยๆจะไปวิ่งซีเลนอยู่
เรื่อยๆ
วิ่งงานซีเลน
ปีนี้ขับแต่คันนี้เลย
อะไรนะ
ประจำตำแหน่งเลย
เดี๋ยวปีนลองให้ดู
แรง ว้ายิ่งอ่ะ ว้าทำไมมัน
โซ่กันในโยกนี่เลยขนาดเปลี่ยนพูดหัวตอนยังไม่เปลี่ยนหนักกว่านี้
เอ็งจะปีนลองอะไรเดี๋ยวก็จมดอก
เฮ้ยโชว์พลังคำเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวมิดล้อคอมเร็วมิดล้อรุย โอ้เอาเขาไม่อยู่ครับ
โชว์พลังความเร็ว ข้างในซ้ายนี่จมอยู่ตรงนี้แหละผมหนุ่มเข้าข้างใน
ความติด
นั่นแหละ
โอ้
เอาไม่
ปีนี้เขาวิ่งกับเสียอันประจำเลยบ่
รถไมคโคร พังไง
เอาเอ็งวิ่งอยู่กับทีมงานนายก
อุปกรณ์
ปกรณ์แล้วเสียอันมีรถวิ่งร่วมกี่คันทั้งหมด
นี่เหลืออยู่2 คันนี่นะ
มี2 คันเอาเลยเอาไปเทไหนนี่
โอ้ถึงปัดป่วย
อ๋อบาเลยถ้าจะจัดเลย
โอ้ฟ้าทางหายไปไหน
โอ้ถอดมาให้เขาเทียบสี มีแผน
รู้แล้วไม่ต้องหรอกรู้หมดแล้ว
รู้ได้ไง
ลูกน้องคนบอกหรอก
เหี้ย ลูกน้องไหน
ลูกน้องขับกระบะสีแดง
เหรอ ไม่ใช่ก็สั่งของมาแล้วมันทำแล้วทีนี้สีไม่ตรงมันเป็นสีขาวมุกแม่นั่นนะ
อ๋อ
ก็เลยได้เอาทำใหม่ เสียเที่ยวเลย
มาละมาใหม่มาลังอีก
มาอีกเดี๋ยวมาหา
ทำไปเราเงินเดือน10,000 บาท ชื่อเงินเดือน
ชีวิตเงินเดือน
เอาละพอ
อันนี้เขาให้เป็นยังไงรายเดือน
เงินเดือน
รายวัน รายเดือนครับแม่ชีวิตรายเดือนครับผม
ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
เย็นแน่ทำก็ได้ไปทำก็ได้ได้เดือนเท่าไหร่ก็ เราก็ขออ้างอิงไว้นิดนึงนะครับ ขี้หมูขี้หมาระดับ จานหิงต้อง
ยี่ไม่ถึงจานเรา
<laughs> ว้า
พี่มือไม่ถึงไหนเลย
ไม่รู้ได้เดือนเท่าไหร่ครับก็
โอ้ยแกไม่ตัดอีก
เนาะ
เด็กแข่งมา
ก็ขออ้างอิงไว้นิดนึงครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า10,000ครับ แม่อ้วน
ใช่ ที่12,000 13,000ก็มี
ไอ้ยะ แล้วแต่ครับแล้วแต่เท่าแก่นะฮะ
ถ้าทำงานดีเขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
ไอ้ยะเมือง
ตัวความขยัน
ชีวิตรายเดือนแล้วนะไอ้อ้วนนะอ้วนได้ชีวิตเป็นไอ้หนุ่มรายเดือนไปแล้วมนุษย์เงินเดือน
ปีที่แล้วก็เงินเดือน
ปีที่แล้วก็เงินเดือนเหรอ อ๋อเราจ้างเท่าแก่นี้เขาจ้างรายเดือน
ใช่นี่รถอีกคันหนึ่ง
โอ้ อันนี้ก็รถแกบอก
ใช่อีกคันหนึ่งซ่อมเครื่องอยู่
เอ้าเจ้านี้มีรถกี่คัน
ตอนนี้มีรถบริษัท3 คัน
โอ้แกมีรถ3 คันแกมีแมคโครด้วยบ่
ไมโครคัน ไมโครคันหนึ่งไมโครแคท
อ๋อเจ้านี้มีแมคโครด้วยครับแต่พอดีแมคโครซ่อมอยู่บ่
ซ่อมอยู่
แมคโครซ่อมก็เลยมาช่วยเสียอันวะ
ใช่แซมไม่มีรถวิ่งด้วย แล้วถ้าว่าแกก็ต้องถ้าจอดก็มันก็ไม่มีงานใช่ไหมเรามันถึงหน้าวิ่งแต่แกก็เลยเอารถดัง
ก็ดีแล้วเขาให้รถมาวิ่ง
ปีที่แล้วก็ออกอย่างนี้แหละเรารถทำชั่วโมง
อ๋อดีแล้วมีงานทำตลอด <coughs> ได้ขับฟูโซ่ครับคันแรง คอมเร็วครับคันนี้ หอนกระจาย
หอนได้แต่ก่อนหอนคนนี้อีก
เอา
ชันตีกล้วยไหมไม่หอนเลย
เสียติ๊กด้วยให้ใหม่ไม่หอนเลยเอาที่เลิกเขาจอดไว้นี่เลยบ่ JCM ครับผมแหมปิดกระจกติดฟิล์มมืดตึ๊บมีแอร์ไหม
ไม่มี
ไม่มี ได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้
ได้4 เที่ยว 5 เที่ยวนี่
เพิ่งมานี่ โอ้ไมโครสายแตก
นั่นแหละ
ลืม ไมโครสายแตกครับ มากับเสียอันเมื่อกี้ บอก ไมโคร สายแตก สายแตกสายแตก
เมื่อวานนี้เห็นเจอเองแอบ
เอ๊ะไมโครนะ
แอบรถผมเนี่ย ขับมาคืน
เอาอันนี้ทำเมื่อคืนแล้วจะให้ช่างมาทำอะไรอีก
มันไม่ตัด
อันนี้
มันเย็นแต่มันไม่ตัด
เองก็ลด AC ลงหวา
ก็รถเรามันอยู่ตรง25แล้ว
ลดลงอีกอ่ะให้มันตัดบ่อยๆ
มันไม่ตัดรถไงมันก็ไม่ตัด ก็เรียกว่าไม่เคยดูมันไม่ตัด
สงสัยเทอร์โมเสียมั้งแต่มันก็เย็นอยู่เด็ด
เลยให้แกมาดูแกกำลัง ช่างหูยันเลย
โอ้โหมาอีกเดี๋ยวให้เขาไปก่อน
ไม่คิดว่าเขาไปบนแล้วตอนแรก
ปีนี้สงสัยจะไปจำอยู่นี่แหละใช่อ้วน
จำที่ไหนไปไหน
ได้เงินเดือนแล้วเนาะ
ที่ตรงไหนอ่ะ
โอ้โหนู่นเทมุมนู่น ถอยลงไประวังเหยียบทางนี้เด้อขึ้นก่อน กันชนไม่เปิ๊บบ่อ้วน ไม่ถึง โอ้เทอยู่ทางออกมา
เอาง่ายๆอ่ะทำทางกลับข้างในเลย
โอ้ยจะกลับแบบไหน
โอ้ขึ้นไ
เอาลง
ถลงแล้วก็ดันลงดันลงว่าทำทางขึ้นแล้วถอยมานี่ได้ ไถไม่เป็นหรอก
เหมือนนะ
ไม่อยากจับรถอีก ทำรถอื่นมาชิบหาย หมดเงินเดือนเดือนหนึ่งเลย โดนไปทำทางวิ่งดูจ้าดู
อันนี้มาแต่เช้าเลยบอกเนี่ย
ไม่มาสายแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้วิ่งอยู่ไหน
นี่
อ๋อเมื่อวานก็วิ่งอยู่นี่ อันนี้รถใครอ่ะ ฮะ
ช่างไฟ
ช่างไฟ
ช่างไฟประจำทีมงาน
เอาตัวก่อนเอาตัวก่อน
ใส่นี่จ้ะ ต่อไฟรถไฟบ้านได้หมดเลย ช่าง
ช่างประจำทีมงานนะ
มีช่างเออา
มันจะพ้นไหมฮิง
มันไม่พ้นหรอกเนี่ย
ดูอ่ะเด็กกล้ามาอีกแล้วนู่น
คาเรนั่นนี่
ต้องถอยไปก่อนถอยไปก่อน ต้องถอยไปก่อน
คาเรประจำทีมงานครับ
แต่โทษอย่างดังอ่ะ ตรึดบเลยอ่ะ
ช่างสั่งเนาะ สั่งฮีเตอร์เนาะไม่ดังปกติเบอร์4ไม่เท่าหลุม จะรีบดูมันรีบออกมาช่วงทำเขารถเต็มที่หายเลย ถ้าพี่เห็นวิ่งตอนวิ่งงานกับชื่นอ่ะพี่จะบอกว่าทำไมรถมันไม่พัง
อะไรรถมันไม่พัง
เอ้าหลุมเป็นหลุมอ่ะรูดไม่อย่างเดียวอ่ะ
เจ้ารถเจ้าของเองบ่ <laughs> ค่าแรงเลย เขาทำเที่ยวเนาะ
ป่าวิ่งปากวอตกเย็นมาก็เที่ยวเสมอกันนอนเพราะที่น้อยกว่าผมไม่ทราบ แต่ผมไม่ได้วิ่งเร็ว จะวิ่งเร็วไปทำไมวิ่งเร็วไปที่เท่ากัน มันแซงกันไม่ได้
แซงกันไม่ได้เนาะ
ทางแค่นี้จะแซงกันยังไงเนาะ ไม่โค้งไปก็ไม่โค้งก็ไปรอโค้งเด็ก
โอ้
ทำอะไรกินข้าวกัน
เออยังไม่ได้กินข้าวเลยข้าวเที่ยงอ่ะ ว่าจะพากันหาไปกินข้าวมีแต่ร้านปิดก็เลยมาเลย
ร้านข้าวอย่างนี้
นู่เท่าแก่นู่ว่าจะพามากินข้าวนะร้านมันปิดไง ก็เลยแวะซื้ออยู่นั่นมากินกันเลย มาเลย แล้วถ้าพี่ออกไปเส้นไหนวะ
ไหน
ออกไปนี่ถึงถนนแล้วยังเลี้ยวขวาใช่ไหม
ออกไปตามทางนี้ถึงถนนนั้นยางเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไอ้
ถ้าจะเลี้ยวขวาเข้าบ้านจะด้วย
ฮะ
ถ้าเลี้ยวขวาต้องเข้าบ้านจะด้วย
เอาแล้วมันจะออกเส้นสองสีตรงไหนอ่ะ
เส้นสองสี่ออกไปนี่เลยตรงไป ปุ๊บไปชนสามแยกโค้งตามทางลาดยางเลยไปชนสามแยกตรงบ้านตรงนั้นแล้วก็ออกตรงไปอีกตรงไปไปถึงสามแยกโค้ง
อ้ว
เลี้ยวซ้ายไปบ้านพี่อั๋นแล้วก็ตรงอย่างเดียวเลย
ไหนบ้านเสียอันอยู่ตรงไหน เอาไม่ใช่หมู่บ้านนี่เหรอ อ้าวหลงเนี่ยวะ
อันนี้ออกไปบ้านจะรวยเหรอ
แต่มันจะรวย
ไม่รู้ไหนจะรวย
โอ้วะ ไม่รู้จักทางหรอกแถวเนี้ย
ไปนี่ทางลาดยางเนี่ย พี่ตอนพี่เข้ามาทางไหน
เข้ามาทางนี้มากับเสียอันมาทางนี้
มาทางนี้ปุ๊บ ถ้าไปตรงมันจะไปบ้านจะรวย มันจะรวยมันก็ต้องแวะออกมาเหมือนเดิม ลูกรถจม
รถไหน
ซีรี
โอ้
แรงเด้อ
แหวงไปได้เสยวะโอ้ยยิงดุนกับดักแล้ว
เฮ้ยทำอะไร
กำเอ้ยโดนวางกับดักแล้วออกไม่ได้
อะไร
โดนเขาเทปิดทาง
ทางออก
ท้ายระเบิดบ่ อู้แล้วใครไปจมตรงนี้อยู่
ไม่มี
เอ้าทำไมมันลึกแต่
นั่นแหละรถ
โอ้ไม่
เมื่อกี้แหละไป
โอ้อย่างลึกนะไปได้นะ แม่งคือแรงเถอะวะ ไอ้หนุ่มรายเดือนครับวันนี้ได้ 5-6 เที่ยวครับ รายเดือนคือเก่า
นี่ 5 เที่ยว 6 เที่ยวไม่น่าคือ
ฮะ
ทีมงานในวิ่งตี 4ก็มีเลย
โอ้ แต่อันนี้มันดินใกล้หมดแล้วดิ
นี่ไปลองไหน เอาที่ตรงนี้
อ๋อเอาสายนี่หมดก็ไปลอกนาอีก
ตอนวิ่งกลับเชิงเนาะเพราะก่อนจะไม่วิ่งกลับเชิงพี่อันวิ่งอย่างตี 4
ตั้งแต่ตี 4
เช้าอ่ะ เช้าถึงตี
ว้า
4เพราะตอนไม่ใช่เช้าตอนเที่ยง ถึงตี 4
ตอนกลางคืนสั้นกลางคืนเลย
ปากบัวเนาะ
ว้า เท่าแกพาทำงานโหดแท้ ทำกลางคืนเลย
อ๋อ 70 เที่ยวแต่ละคันรถแต่ละคันอ่ะ
หลับเราเอ้ย
ก็ในหน้ามันไม่มีรอใครสักคนเลย งาน100ไป100เที่ยวจะไปก็เสร็จเขาหมดเลย
เราก็เลยต้องรีบ แม่งวิ่งตั้งแต่เที่ยง
เพราะประมาณ10 โมงเขาว่า10 โมงถึงตีเท่าไหร่ตี 4เช้าก็วิ่งต่ออีกเช้าก็วิ่งปากบ่อต่ออีก
เงือบแบบนี้
เช้าย้ายรถมาแล้วก็วิ่งปากบ่ออีก
โอ้ ทำไมบูแท้
ใส่เข็งหนอ
เท่าแกพาทำงานบูโพด
โอ้ถ้าเกนี้ไม่ต้องซื้อบูอยู่แล้วแต่ใส่บางฝุ่นแล้ว
ใส่บางฝุ่น
บางฝุ่น
เกือบสอดแจ้ง
แจ้งก็มีเนาะ
ทำรถในช่วงรถเร่งๆเนาะ
ได้
นี่ก็เร่งเหมือนกันเสียอันอ่ะ แทบไม่ได้นอนเนาะ
นอนช่วงนี้นอนอยู่นอน 4-5 ทุ่มนอน
เออช่วงนี้นอนอยู่
วันนี้มีรถทำ
ไอช่วงเมื่อกี้ไงไอช่วงก่อนเกี่ยวข้าวเมื่อกี้ <coughs> เร่งงานเร่งงาน
ช่วงนี้ มันไม่มีรถทับ
ช่วงที่เขาจะเอารถไปขนข้าวช่วงนี้
เขาต่อรถให้ยังไม่เสร็จเขาก็ไม่มีรถทับ
เองจะไป รูไหน
รู้นี่แหละนี่
หัวทาง
ช่วงเร ให้ดูเลยฟิล์มก้อนนี้ได้ดูเลย ซึ่งเร็ว ชอบ นี่คนแม่งก้อนนี้นะดูเลย
<laughs> โอ้ ไอ้ยะ
ดู
ดู <laughs> แฟรดแฟรด
ไปแล้ว
ไปยัง
ไปแล้ว
<laughs> ดินก้อนดินไปไม่ได้
สมัยราชา เยอะเยอะ
โอ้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  ว้ารถไถน่าจะไถตรงร่องๆนี่หน่อยเนาะ สงสารแหนบเลย
เขาถ่ายแล้ว ร้านในผมใหญ่
ท้ายไม่งับอ๋อนี่นะทำไมท้ายระเบิดเมื่อกี้เออท้ายไม่งับนี่หว่า งับข้างเดียว
ปากโลกเกมอะไร ช่างนี่ลีลาประกวดนี่เลยช่างนี่
ช่างอะไร
ช่างเอก โอ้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 เซิร์ฟมาช่างเอก จำคลิปดอล มีการผมโทรไปที่ไหนไม่ออกไปซ่อมรถลูกค้าคนอื่นก่อนตลอด ที่เราโทรก่อนนะ พวกตึ๊บช่างเอง
แล้วไอ้โครงการวิ่งไปวิ่งล่องล่ะ
เขารถมาแล้ว
เอา
ตอนแรกว่าไม่ผ่าน
เออ
แล้วทีนี้ผมก็เลยงั้นถ้าไม่ผ่านผมไปขับรถอยู่สุรินทร์เนอะคือบอกไปเลยเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวโทรบอก
แล้วจะ
ผมก็บอกถ้าโทรบอกผมก็ไม่ได้กลับมาคืนเนาะรอปีหน้ามันแล้ว
อ๋อตอนแรกอัดฟางเสร็จก็ว่าจะไปวิ่งส่งของ
ใช่
วิ่งคอกซิ่ง
อันนี้เอามาตอนเดียวจะไม่มีคอกไอ้ตอนไอ้รถที่มีคอกเอาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้ มันไม่ผ่านติดเครดิต69 บาทเอง
อะไรติดเครดิต69 บาท
ไอ้ติดอันนั้นนะเครดิตมันไม่ดีอ่ะ
แบ็คลิส
แบงค์แค่69 บาทเอง
ติด69 บาทไม่ผ่าน
ติดของออมสิน
หลับปลาเหย
เขาไม่ให้ แล้วก็ยื่นกู้เยอะเกินเขาก็ไม่ให้
อ๋อทีนี้ก็เลยโอ้ ทีนี้ก็เลยมาขับรถดินเลย
อยู่นี่มันก็พอได้เล็บได้กินได้ใช้ไป
อืม
วันๆ ดีกว่าอยู่บ้าน มันมีอะไร อยู่นี่อย่างน้อยได้ขโมยอะไรแต่งไปอ่านภาษารถ
<laughs> อะไรหายไม่ต้องไปหาไนเดอร์เท่าแกมาหาไก่หิ้งนี่แหละ
นี่กระจกหน้ากระจกข้างสองอัน ของพี่อัน
ไหนนี่ไหนบ้านยายนี่นะ
สองข้างนี้นี่ข้างนี้เลย
เอ็งไปขโมยของเขามาทำไม ไอ้หิ้ง
ก็กระจกข้างนี้มันแตกครึ่งมันมองรถไปโคไม่เห็น แกก็บอกว่าอยู่บ้านมีไอ้ก็ถึงก็ถอดใส่เลย ข้างนี้กระจกหลวม
เปลี่ยนใหม่อย่างเดียว
เปลี่ยนอย่างเดียวก็แก้คนทำให้เนาะ แกคนทำกระจกให้ คิดมาเขาตะเกเนี่ย กลัวได้เนาะ ไม่งานอยู่แล้วเนาะ สอนเลย
แคบครับ
เดี๋ยวเราดูใหม่
ไปเลยไปเลยผ่านผ่าน
นี่ ทำกู ใส่มุด
บางคนบอกว่าคิดถึงไอ้ฮีงไงก็เลย ตามหาฮีงแล้ว
มาดีต้อนรับ
เดี๋ยวเอารถมาทำรอบหน้าเดี๋ยวแวะมา
เราไม่รู้ไหนพี่อยู่ในเมืองแล้วเปล่า
เอ้ามันจะอยู่เมืองมันอยู่ไกลตรงไหนโดไม่ได้เดินเลย
มันต้องวิ่งมาเส้นอันนี้เส้นที่พี่มากับพี่อันนั่นแหละ
นู่นนะเส้นใหญ่นู่นนะ
ก่อนไอ้แถวปั๊มพีที ก่อนถึงปั๊มพีทีคลังพีที ประมาณเส้นนั้นเลย น่าจะไปวิ่งกันอยู่เส้นนั้นเลยเพราะว่ามันจะเป็นตอนนั้นเขาเห็นบ้านเจริญไหม เห็นก่อนถึง
อู้บ้านอะไรโด
ปั๊มพีทีเห็นเขาทำทางไหม
เออ
ไปวิ่งเจริญนั่นแหละ
อ๋อตรงที่ทำถนนนู่นนะ
เห็นแล้วครับพี่น้องรถที่จะขโมยน้ำมันนะฮะในคันนี้เลย
<laughs> ไม่มีฝาปิด
จะไปวิ่งที่นั่นแหละ
โอ้โห อ๋อจะไปเทสีเลนนู่นนะ อ๋อไม่โคเท่าแก่นี่เขาตักเทนู่นบ่
พังอยู่ยังซ่อมไม่เสร็จ
มันนั่นแหละที่ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ
อีกจะไปวิ่งนั่น
เอาแล้วไมโครนี่ล่ะ
ไม่รู้ผมวิ่งใช้นี่สนามยนต์ ฮะ
โอ้ยโชนดินหนืดอะไรตัว ไอ้กระชนบ้าไง แต่ลิกมันเต้นไง โอ้ โดนเสียอันไปช็อตแล้วดิ โอ้ยทำไร เฮ้ยทำไร โอ้ไม่ฝุ่นตลบเลย เดี๋ยวลงก่อน เรียบร้อยหิงกระชดถึงดินเลย โอ้นี่คนไม่ช็อตนี่ โอ้แรงจัดสัมผัสได้ เล็กโบะไม่คิวอีกร้อยเลย
มันแต่คนขับมันไม่รู้ที่หรอก บอกว่าให้ใส่ดินเสร็จปุ๊บลองดูที่หนืดมันแรงไหม
อันเดียวลงเลย โอเคครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ